สวัสดีครับเราอยู่ที่สนามหลวง2นะครับวันนี้เราจะมาดูโซนสัตว์เลี้ยงนะฮะ ว่าปีใหม่นี้มีอะไรบ้างฮะปี 2025 นะครับเดี๋ยวเราไปดูครับไป ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในซอยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเราเข้ามาในซอยนะครับ เข้ามาก็จะเจอร้านปลานะครับ มีทั้งปลาถุงนะฮะปลาถุงและปลาตักนะครับ เพื่อนๆชอบแบบไหนมาดูกันได้นะครับ เราก็ไปต่อนะครับ อากาศก็มีนะครับ นี่ฮะปลาหลากสายพันธุ์นะครับเพื่อนๆชอบก็มาดูได้นะครับ ว่าปีใหม่นี้มีอะไรมาบ้างนะครับมาดูมาชมกันได้นะครับ เราก็เดินกันไปเรื่อยๆนะครับผมนะฮะมาด้านหน้านะครับก็จะมี ลูกกบลูกปลานะครับ นะฮะเต่าก็มีนะครับ แล้วก็มีกบสีนะครับคอนฟอกนะครับ อาหารต่างๆยาต่างๆก็มีหมดนะฮะ อุปกรณ์ตกแต่งตู้มีหมดนะครับ เราก็ไปดูกันเรื่อยๆนะครับปลาทองก็มีนะ สวยๆนะครับผม เดินกันไปนะครับ นี่ก็เป็นไม้ที่จัดสวนในโตนะครับ นี่ฮะ อุปกรณ์เพียบเลยครับปลามีเยอะมากนะครับ ส่วนปลาจะมีหลายซอยนะครับผมมาดูกันได้นะครับ นะฮะตู้มีหลากไซส์หลากขนาดนะครับมาดูกันได้นะครับ หาลงหาเลี้ยงกันได้นะครับ นี่ครับเป็นไม้น้ำนะฮะไม้น้ำนะครับ นี่ฮะไม้น้ำ เพียบเลย ปลาอยู่ในถุงก็เยอะนะครับหลากสายพันธุ์ก็มีนะครับ แตกต่างก็มีนะครับมีครบ นะตู้ก็มีนะครับมาดูกันได้เลยครับ เราเดินไปดูเรื่อยนะฮะโอ้มาหลายซอยแล้วนะครับ ปีใหม่นี้ร้านเปิดเยอะขึ้นนะครับผม เนี่ย ปลาคาร์ฟนะฮะ สวยๆนะครับ ปลาทองปลาสอดก็มีนะครับ กันต่อครับ
ตัวเลข20 บาทนะจ๊ะตักได้เลยนะจ๊ะ20
เยียบเลยฮะ อุปกรณ์ตกแต่งมีให้เลือกครบครันนะครับผม นี่ก็เป็นอาหารสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับ ถ้าคนที่ชอบน้องหมาน้องแมวนะฮะก็จะมาซอยนี้นะครับ ก็จะมี อ c เซสซอรี่ต่างๆอาหารต่างๆนะครับมีร้านขายปล่อยสุนัขนะครับ มามีแมวนะฮะ เบาะนอนบ้านต่างๆนะครับ นี่ฮะเต็มเลย อาหารต่างๆมีครบหมดนะที่ กระต่ายหนู sugar glider นะครับตอนนี้มีหมดนะครับหมานะครับมีนะครับ โซนสัตว์ exotic ก็มีนะที่นี่นะครับผม เราดูกันเรื่อยๆครับ ไปนะฮะก็จะมีแมวขับเข้าไปซอยนี้นะครับผม ก็จะมี หลายๆอย่างนะฮะ ในซอยนี้นะครับผม บ้านนกนะครับ อ c เซสซอรี่นก เยอะแยะเลยนะฮะ ที่นี่มีทุกอย่างนะครับนี่ครับนกนะครับ อันนี้นกร้านเฮียชัยนะครับผม แล้วก็มี exotic นะครับผมร้านนี้นะฮะ เราก็เดินดูเรื่อยๆนะครับ เนี่ย อาหารนกอาหารต่างๆมีหมดนะฮะที่นี่ เพียบเลยมาชมกันได้นะครับ นกแก้ว sun conure ก็มีนะฮะ นกลูกป้อนต่างๆก็มีนะครับ นกโคกู้ก็มีนะนกโตก็มีนะครับ มาสอบถามกันได้นะครับ ร้านเฮียไซนะครับแล้วก็ร้านพี่ทรายสนามหลวง2นะฮะมีอยู่2ร้านนะครับ นี่ exotic นะครับเจนซูนะฮะ ครับน้องหมาน้องแมวก็มีนะครับ โทษครับเทียบเลย กรงต่างๆตู้ต่างๆมีหมดนะครับ นี่ฮะ มาชมกันได้นะครับ วันนี้ก็คร่าวๆนะครับประมาณนี้นะฮะก็คนก็เยอะอยู่นะครับถ้าเพื่อนๆชอบกดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับมาครับ